สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาด Garden นะคะ วันนี้จะพามารู้จักกับพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีดอกเล็กๆ น่ารัก ที่หลายคนมองข้ามและดูเหมือนว่าจะเป็นวัชพืช ที่เกิดขึ้นเองทั่วไป แต่น้อยคนนักนะคะ ที่จะรู้จักประโยชน์ของพืชชนิดนี้ บานไม่รู้โรยป่าค่ะ จัดเป็นไม้ล้มลุก แผ่กิ่งที่โคนต้น แล้วก็แตกกิ่งก้านสาขานอนราบไปกับพื้นดินเปลือกลำต้นก็จะมีสีเขียวแกมขาวไม่มียางขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาใต้ แพร่กระจายพันธุ์มาสู่เขตร้อนที่อบอุ่นฝ่า แล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยมักพบเป็นวัชพืชในพื้นที่โล่งที่มีแดดส่องถึงตามที่รกร้างริมทางนะคะ ก็จะเหมือนต้นดอกบานไม่รู้โรยทั่วไปนะคะ ต้นของดอกบานไม่รู้โรยป่าเนี่ยก็จะมีขนาดเล็ก ดอกเขาก็มีขนาดเล็กด้วยค่ะ แล้วก็สีของดอกบานไม่รู้โรยป่าเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะคะ สรรพคุณของดอกบานไม่รู้โรยป่า ดอกนะคะนำเอามาต้มกับน้ำกินเป็นยาแก้ปวดศีรษะ แก้ตาเจ็บ ใช้เป็นยาแก้ไอ ไอกรน ระงับการหอบหืดด้วยการนำดอกเนี่ยมาต้มกับน้ำกินนะคะ ทั้งต้นนะคะ ผสมกับเถาเขี้ยวงู ลูกไตใบ สะเดาดิน แล้วก็มะยราบเครือนำมาต้มกับน้ำกินเป็นยาแก้เบาหวาน แก้เด็กเนี่ยเป็นโรคลมชัก โดยการใช้ดอกสิบดอกนำมาตุ๋นกับตั๊กแตนแห้งเจ็ดตัวใช้รับประทานเป็นยานะคะ นำดอกมาต้มกับน้ำกินเป็นยาแก้บิด ต้นใช้ขับปัสสาวะขับนิ่ว บางก็ว่าใช้ดอกนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาขับปัสสาวะ รากมีสรรพคุณเป็นยาแก้โรคทางเดินปัสสาวะอักเสบ ช่วยขับนิ่ว ต้นมีสรรพคุณเป็นยาแก้กามโรคหนองใน ใช้เป็นยาแก้ฤดูขาวของสตรี ลำต้นและดอกเนี่ยนำมาตำผสมรวมกันใช้เป็นยาพอกรักษาแผลช่วยรักษาแผลผื่นคันนะคะ บานไม่รู้โรยป่านะคะ ก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับประเพณี วัฒนธรรม หรือความเชื่อทางศาสนา มีความเชื่อว่าหากนำบานไม่รู้โรยป่าเนี่ยมาใช้ประดับในงานพิธีมงคลต่างๆ ก็จะช่วยให้ชีวิตเจริญงอกงามแบบไม่รู้โรยลาเลยค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ